ปาดอิ๋มคุณก็เฮ็ดหนึ่งปลาเป็นตาแซ่บแท้
ติอุ้ม
แม่น
คุณก็เฮ็ดน้ำจิ้มเป็นตาแซ่บคือกัน
เอาติ
แม่นก็สั่นฉันขอซิมเบิ่งแหน่เด้อ
โอเค ปาด เป็นไดแซ่บบ่
แซ่บคักอุ้ม ปาดคุณเฮ็ดน้ำจิ้มแซ่บแซ่บ
เอาติ
แม่นแซ่บคัก
คุณก็เฮ็ดเป็นตาแซ่บคือกันนั่นล่ะเบิ่งแน่ติแม่นเป็นตาแซ่บทั้งสองเลย
แม่นอุ้ม
เป็นหยังอุ้ม
เป็นหยัง
กับมุคุณนั่นน่ะ ย่องแต่กันฉันก็เป็นแฟนมุคุณคือกันเด้คือบ่ย่องฉันนำแน่
เอา ว่าฉันสิย่องอีหยังให้คุณเบิ่งแน่ยามเขาเฮ็ดเจ้าของก็นั่งทากินอยู่นั่น บ่มาเฮ็ดซอยผู้อื่น
ซอยบ่ซอยก็ย่องละตัวแฝดกันแหม หุ้ยจะแม่นบ่รู้
อิ๋มอย่าไปว่าเขา แนวสิย่องเขาก็มีคือกัน
อีหยังล่ะ
โอ้ยอิ๋มอุ้มนี่เขาแกะปลาเก่งเก่งตัว
อืม
แกะเที่ยใดก็ว่ามีกลางจักเม็ด
ติ
แมน
แต่ควงอ่ะบ่รู้
อีหลีติอุ้ม
ก็อีหลีล่ะเนาะจังแม่นบ่รู้
กะสั่นคุณพิสูจน์ให้หมู่ฉันเบิ่งแหน่
อืมก็ได้เรื่องแกะปลาเสียมือฉันโลด
ได แม่นอีแท้บ่
คนเดียวฝีมือฉันบ่ต้องห่วง
มา
คุณเตรียมเอาผักมาเลย
มา
สายตาฉันดีก้างน้อยก้างใหญ่ฉันก็เจ็บออกได้เบิด
ติ
แม่น
ปาดคือเก่งแท้
อืม ลองเบิ่งดูนะเป็นไดตรวจสอบเบิ่งดู
โอเค
ก้างมีพออันบ่
บ่มีก้างอีหลี
ระดับฉันสักอย่างแกะปลานี่บ่ต้องห่วงฉันเซียนอยู่แล้ว
ติ มึงฉันจะกินเบิ่ง
สิลองซิมเบิ่งเด้อ
ใส่ผัก น้ำจิ้มแซ่บๆ
มา
ปลา
อืมซิมเบิ่งบัดนี้มันมีก้างบ่
เป็นไดอิ๋ม
บ่มีก้างเลยอุ้ม
อืมฝีมือฉันซะอย่าง
เอาติ อืม อุ้มนี่
แม่น
แกะปลาเก่งเนาะอุ้ม
แม่นอิ๋มแกะปลาเก่งเก่งบ่มีกลางจักเม็ด
บ่มีก้างพร้อม แม่นแซ่บแซ่บ
มุคุณก็ย่องฉันเกินไป
แม่น <laughs> ก็มันความจริงแม่อุ้ม
เอา
นี่ฉันก็แก้ไปตามนั่นล่ะ
แม่น เจ้าคุณแกะปลาเก่งอีหลี
แม่น
ก็แม่นอีหลีแหละเนาะฉันบ่เถียงอันนี้ฉันบ่เถียง
แซ่บญ้อนคนแกะก้างปลาเดะนี่
อืมแม่น
เอาเป็นว่าหมู่คุณมีหน้าที่กินเลยเดี๋ยวฉันจะแกะให้เอง
เอาติ
แม่น
แล้วคุณบ่กินติ
เอ๊ะหมู่คุณกินไปก่อนเดี๋ยวฉันกินทีหลังก็ได้
มาตี
โอเคขอบคุณ
ฉันนี่โซ่ฝีมือให้ฉันของฉันเนี่ยหมู่คุณเบิ่งเต็มที่เลยมื้อนี้
มามา
ติ <laughs> ขอบคุณเด้อ
มาเลย อืม ปาดบ่มีก้างเลยจัก เม็ด อื้อหือ
ผักมาคุณเอาผักมา มาใส่เนื้อปลานี่ ฉันแกะไว้
แซ่บคัก
กินไปเลยค่ะไม่ต้องย่องฉัน ฉันหูอยู่ดอกว่าฉันเก่งเรื่องนี้
ติ
ไปเลยเอาไปเลย
อืม แกะปลาเก่งคักเนาะ
แม่น
ปาด หลายโพดอุ้ม
เอาออกอีกสันคุณ
เอาอิม
คนมันเซียนเนาะ แกะปลาจังไดบ่ให้มีก้าง มา ใส่ เอา
เก่งอีหลีอุ้ม
แซ่บคัก ปาดสมาแกะเก่งคักแท้ มันไม่กลางเลยอีหลี อุ้มคุณกินโลด
หืมบ่ได้ คุณกินไปเลย แล้วฉันจะแกะ ฉันกินที่หลังก็ได้
ตี
ไป
อย่าสิแกะเก่งคักหลาย
โอ้ยคนเก่งเนาะ
สุดยอดแห้งคุณนี่
จนมันบ่รู้
อืมเอาตี
เอาผักมา
ปาดแกะเก่งหลายกินบ่ทันแล้วแม่น
อืมนั่นน่ะขนาดสองคน ขนาดแกะผู้เดียวเด้นี่
อื้อหือเก่งๆสุดยอดเลยอุ้ม
แม่นเก่งคักเก่งคัก เต็มปากเต็มคำเลย
ปะอะ
โอเคขอบคุณจ้า
แซ่บคักอุ้มป้าแซ่บเพ่งอุ้ม สุดยอดเลย
แม่น บ่มีกลางเลย มามา
อืม แถมแกะไว้อีกต่างหาก
ป้า แม่น
พาดขาดคุณบ่ได้เลยเดี๋ยวนี้
อืม
ขันหลว่าไปเนาะ
ป้าอุ้มบ่มีกลางอีหลี
ฉันเก่งคักบอ
แกงคัก
หันละย่องฉันนำเด้อบรรลุนั่นน่ะ จักแน่คน
จ้า
แนวเก่งเขาก็มี
อืม อืม อุ้ม
มาจังไหนคุณ
คุณรู้จัก บ่ ที่ว่าเพิ่นบอกว่า อิ่มก่อนได้บุญ อิ่มรุ่นได้เมียนไหม
อิ่มก่อนได้บุญอิ่มรุ่นได้เมียน
แม่น มู่ฉันอิ่มแล้วมู่ฉันไปก่อนเด้ออุ้มบ๊ายบายเมียนน้ำเด้อแม่น
เอา อิ่มก่อนได้บุญอิ่มรุ่นได้เมียน อุ้มอิ่มหมูคุณมาเมียนซอยฉันก่อนฉันไม่ได้กินพระคำเลยนี่คุณน่ะนะจิกอยฉันนี่น่ะติดตัวอีกแล้ว